นะครับผมก็จะเห็นว่าผมมีเยอะมากนะผมเกือบ เจ็ดพัน เหรียญเลยนะครับเนี่ยวู้เย่อย่าลืมแลกกันด้วยนะทุกคน ขยันเข้ามาทำทุกวันนะผมรับประกันว่าทุกคนจะได้รางวัลปิดท้ายกันอย่างแน่นอนนะผมย้ำว่าทุกวันนะครับผมอ่า เอาเลยครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ผมเวฟนะในเกม Play Together สำหรับวันนี้นะเราจะมาทำคลิปที่ว่าสุดแสนจะมีประโยชน์ที่สุดในอัปเดตอันนี้เลยเดี๋ยวก็คือสอนหาเหรียญต่างดาวให้ได้เยอะๆนะผมอ่ะอันนี้ก็คือเหรียญต่างดาวนะผมกิจกรรมเอ่อมนุษย์ต่างดาวนั่นแหละนะผมก็เป็นเหรียญต่างดาวที่เราจะมาสอนหากันเพื่อใช้แลกของรางวัลต่างๆนานาเพื่อรางวัลปิดท้ายที่เป็นชุดเอเลี่ยนสุดเก๋ไก่อันนี้นะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะผมสำหรับใครที่ยังไม่มีเออไอคอนตัวนี้นะผมที่เป็นเออเจ้าหน้าที่ใส่แว่นสีดำเดี๋ยวผมจะไปสอนหานะครับผมถ้าหากว่าใครที่ไม่มีไอคอนตัวนี้นะผมเจ้าหน้าที่ใส่แว่นสีดำนะผมให้เราเข้าเกมมาผมแล้วก็มาที่เมืองพาซ่านะผมมาคุยกับเออสองคนนี้เลยนะผมคุยกับเจ้าหน้าที่ เอ็ม เจ ก่อนนะครั้งหนึ่งนะผมแล้วก็ทำ quest ตามที่เขาบอกนะผมและหลังจากนั้นก็มาคุยกับเจ้าหน้าที่ เคนะผมเราก็จะมีเออตัวไอคอนนี้โผล่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมอ่ะซึ่งไอคอนนี้เมื่อเรากดเข้าไปนะผมเราจะสามารถแลกของรางวัลต่างๆ นานาได้มากมายผมใช้เหรียญต่างดาวแลกนะผมอ่ะและเมื่อแลกครบเราก็จะได้รางวัลปิดท้ายที่เป็นชุดนั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับคลิปนี้นะผมเราจะมาสอนหาเหรียญต่างดาวนะผมว่าสามารถหาได้จากที่ไหนบ้างแล้วก็มีวิธีทางไหนบ้างที่เราจะสามารถรวบรวมเหรียญต่างดาวให้ได้เยอะแล้วก็เอาไปแลกของกันนะครับผมอย่างแรกนะผมเราจะต้องรู้ก่อนว่าวิธีหาเหรียญสามารถหาได้จากไหนบ้างนะผมให้เรากดไปที่ไอคอนตัวนี้เลยนะผมอ่ะกดเข้าไปเลยเมื่อกดเข้าไปแล้วนะผมให้เรามาดูตรงนี้ผมมันจะเป็นเหมือนตัว ไอ อะไรสักอย่างนะผมให้เรากดเข้าไปนะครับผมอ่ะมันจะบอกว่าเหรียญต่างดาวสามารถหาได้จากไหนบ้างผมซึ่งอย่างแรกก็คือกิจกรรมรายวันนะผมและอย่างที่สองคือบรรลุระดับรางวัลฟรีและอย่างที่สามก็คือเข้าร่วมเกมปาร์ตี้และอย่างที่สี่ก็คือสำเร็จ quest จาก เอ็น พี ซี นะผมเดี๋ยวผมจะมาสอนแต่ละอย่างว่ามันคือตรงไหนอะไรกันบ้างนะครับผมอย่างแรกนะผมบรรลุระดับรางวัลฟรีนะผมตรงนี้เลยผมกดเข้าไปเลยผมซ้ายบนซูมเข้าไปภารกิจรายวันตรงนี้เลยอ่ะกดเข้ามานี่ผมก็จะเห็นว่ามันมีเออภารกิจที่เราสามารถทำแล้วได้เหรียญต่างดาวขึ้นมานะผมหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญหนึ่งร้อยเหรียญแล้วแต่ quest แล้วแต่คนนะผมสำหรับตรงนี้นะผมเราสามารถรับได้หนึ่งจุดนะผมจะทำ quest ไปหรือว่าจะดูโฆษณาสำเร็จทันทีก็ได้นะครับตรงนี้อ่าอ่าผมได้ดูโฆษณาเป็นที่เรียบร้อยนะผมสองอันนี้นะผมก็จะกดรับมาเลยนะผมหนึ่งร้อยห้าสิบอันหนึ่งกับ หนึ่งร้อย อันหนึ่งนะครับผมสำหรับเออภารกิจรายวันมันจะมีแค่สอง quest เท่านั้นนะผมที่เราจะได้รางวัลเป็นเหรียญนะอย่างอื่นก็จะเป็นมงกุฎนะครับผมอย่างแรกผ่านไปนะผมภารกิจรายวันอย่างที่สองนะผมซูมเข้าไปตรงนี้เลยผมจะเห็นคำว่ารางวัลฟรีอยู่นะผมกดเข้าไปได้เลยอ่าตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะผมที่เราจะสามารถรับเหรียญต่างดาวได้ในสามอันดับแรกนะผมก็คือดูโฆษณานั่นเองนะผมชิวๆง่ายๆผมจัดไปเลยสามอันดับแรกนะผมอันแรกคือห้าสิบเหรียญอันที่สองคือเจ็ดสิบห้าเหรียญและอันที่สามคือหนึ่งร้อยเหรียญนะครับผมอ่าดูโฆษณาเรียบร้อยสามอันดับแรกแล้วนะผมก็อย่าลืมมารับที่โทรศัพท์ตรงกล่องข้อความด้วยนะครับผมอ่าก็หนึ่งร้อย หนึ่งอันเจ็ดสิบห้า หนึ่งอันแล้วก็ห้าสิบ หนึ่งอันนะครับผมอ่ะสำหรับรางวัลฟรีก็มีแค่สามอันดับแรกเท่านั้นนะครับผมอย่างถัดไปเป็นเกมปาร์ตี้นะผมที่เราจะสามารถได้รับเหรียญต่างดาวจากการเล่นเกมปาร์ตี้นะผมเราก็สามารถดิ่งมาที่บริเวณ game zone หรือว่ากดโทรศัพท์แล้วก็กดเล่นตรงเกมปาร์ตี้นี้ได้เลยนะครับผมอ่ะซึ่งจะบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องได้ที่หนึ่งนะครับผมในการเล่นเกมปาร์ตี้เราไม่จำเป็นต้องได้ที่หนึ่งเพื่อรับเหรียญนะผมแค่เราสามารถเข้ารอบไปได้หลายๆรอบอะหมายถึงแบบว่าเวลาเล่นเกมเกมหนึ่งอะมันก็จะคัดคนเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหมทุกคนนึกออกปะคือมันจะคัดคนน้อยลงไปเรื่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆอ่านั่นแหละครับผมคือสิ่งที่ผมจะบอกก็คือให้เราเข้ารอบไปให้ได้ลึกที่สุดมากที่สุดในเกมเกมหนึ่งนะผมเราก็จะมีโอกาสได้เหรียญต่างดาวจากการที่เข้ารอบไปหลายๆรอบนั่นเองนะครับผมและถ้าได้เป็นที่หนึ่งด้วยก็จะเออได้เยอะเป็นพิเศษนะผมแต่ก็ขอบอกเอาไว้ก่อนเลยนะว่าสำหรับเกมปาร์ตี้เนี่ยผมไม่แนะนำจริงๆนะเพราะว่าผมเคยมาเล่นแล้วนะผมคือเอาจริงๆนะมันไม่ได้เยอะเลยทุกคนมันได้น้อยมากคือบางทีมันได้ถึงแค่หลักหน่วยอ่ะหรือเต็มที่ก็คือหลักสิบนะผมไม่มีทางได้ถึงยี่สิบเหรียญต่อเกมนะผมบอกเลยคือมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครที่บอกว่าไม่คิดอะไรมากเล่นสนุกสนุกนะผมอยากจะฟาร์มเหรียญยาวๆก็สามารถมาเล่นได้นะผมที่เกมปาร์ตี้เกมเซ็นเตอร์ตัวนี้นะครับผมอ่าก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะที่สามารถรับเหรียญต่างดาวได้เช่นเดียวกันนะครับผมและอันสุดท้ายเป็นวิธีที่เราจะสามารถหาเหรียญได้เยอะที่สุดนะผมก็คือการทำ quest จาก เอ็น พี ซี นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสามารถทำ quest ได้จาก เอ็น พี ซี ตัวไหนบ้างที่ให้ของรางวัลเป็นเหรียญต่างดาวนะผมอย่างแรกแน่นอนเลยว่าต้องเป็น เอ็น พี ซี ที่มากับกิจกรรมนี้ผมเจ้าหน้าที่ เอ็ม เจ จัดไปเลยโอเคไปหาอะไรของยานอวกาศนะผมไปดูกันเลยสวยงามก็อย่างที่รู้กันนะผมเมื่อเราทำ quest จาก เอ็น พี ซี เสร็จนะผมเราจะสามารถเออดูโฆษณาคูณสามได้นั่นแหละนะผมคือแหล่งของการฟาร์มเหรียญของเรานั่นเอง ขอเวลาผมเก็บแป๊บทุกคนโอเคครบสิบเรียบร้อยแล้วกลับไปหาเจ้าที่ เอ็ม เจ นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะผมดูโฆษณาคูณอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่กดผิดกดผิดกดผิดเจ้าที่ เอ็ม เจ คนนี้โอเคแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาคูณสามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นการปั๊มเหรียญต่างดาวนั่นเองโอเคผมจัดมา สี่ร้อยห้าสิบ เหรียญนะผมบอกแล้วว่ามันเยอะมากๆนะผมสำหรับเจ้าหน้าที่ เอ็ม เจ สามารถทำ quest ได้สองครั้งต่อวันนะผมก็ทำไปอีกครั้งหนึ่งเลยครับผมอ่าอาหารนะผมอันนี้ก็คือ quest ที่ให้เราไปหาของกินนั่นแหละนะผมมาให้เขานะผมเราก็สามารถไปซื้อได้จากบ้านของเพื่อนได้เลยนะผมเป็นแผงขายที่เราสามารถแลกจากอีเวนต์อันนี้นะผมเป็นเอออันสุดท้ายนี่เลยทุกคนเลื่อนเข้าไปเห็นไหมทุกคนอ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทอันนี้นะผม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญเอออันนี้นะผมเป็นแผงขายที่เราจะสามารถซื้อมาตั้งไว้แล้วก็ไปซื้อเอออาหารจากแผงนี้ได้แล้วก็เอามาส่ง quest นะผมหรือว่าเออจะไปยืมบ้านของเพื่อนคุณก็ได้นะผมถ้าเพื่อนคุณมีเครื่องนี้อะไรอย่างนี้นะครับผมซึ่งผมมีแล้วนะมันก็จะเขียนอยู่ว่า ห้าทับหนึ่งนะผมผมมีห้าชิ้นนะอ่ะก็เอามาส่งกันเลยโอเคแล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาคูณสามเหมือนเดิมนะครับผมจัดมาอีกสามร้อยเหรียญนะครับผมอ่ะก็ quest เจ้าที่ เอ็ม เจ หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสองครั้งต่อวันนะผมเดี๋ยวจะพาไปดู เอ็น พี ซี อีกตัวนะผมก็จริงๆก็อีกหลายตัวแหละนะไปกัน โอเคผม เอ็น พี ซี ตัวถัดมานะผมให้เราเข้ามาที่บริเวณแคมป์ของเรานั่นเองนะผมอ่ะก็คือ camping ปกตินะผมแล้วก็เดินมาตรงนี้เลยผมจะเห็น เอ็น พี ซี ตัวใหม่นะครับผมอ่าชื่อว่าโอตาคุนะผมนี่ก็คือ เอ็น พี ซี ที่มากับอีเวนต์นี้นะผมซึ่งจะให้รางวัลเราเป็นเอ่อเหรียญต่างดาวเช่นกันนะผมให้เราไปทำอะไรส่งหมอนต่างดาวอ่าจัดไปก็ไปส่งตามที่เขาบอกนะครับผมส่งคนที่หนึ่งส่งคนที่สองส่งคนที่สาม แล้วก็อย่าลืมดูโฆษณาคูณสามด้วยนะครับผมจัดไปสามร้อยเหรียญนะครับผมสำหรับ เอ็น พี ซี โอตาคุนะผมสามารถทำ quest ได้หนึ่งครั้งต่อวันนะครับผม เอ็น พี ซี ตัวถัดมานะผมให้เราเข้ารถไฟใต้ดินไปเลยนะครับผมแล้วก็ดิ่งไปที่บริเวณ downtown อ่า และเมื่อเราเข้ามานะผมเราก็เดินมาทางขวานะผมจะพบกับมนุษย์ต่างดาวปิ๊บปิ๊บที่ร้องไห้อยู่นะผมนี่ก็คือหนึ่งใน เอ็น พี ซี นะผมที่จะให้ของรางวัลการทำ quest เป็นเหรียญต่างดาวเช่นกันนะผมก็อ่านอ่านไปนะผมใครที่ยังไม่ได้อ่านก็ลองอ่านนะผมเพราะว่ากิจกรรมนี้มี story มีเรื่องราวด้วยนะผมบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆผมอ่ะอันนี้ให้ส่งจดหมายให้เจ้าหน้าที่นะผมไปเอาจดหมายจากมนุษย์ต่างดาวมาส่งจ้า โอเค บอกว่าไม่ใช่มนุษย์ต่างดาวที่เสร็จไม่ดีแต่แค่หลงทางเท่านั้นเองเหรอเออใช่แล้วแน่นอนสิอ่ะกลับไปหาปิ๊บปิ๊บนะครับผมบอกเลยว่ามีเรื่องราวมี story นะผมใครที่ไม่ได้อ่านนะผมแนะนำว่าให้อ่านด้วยนะผมเวลารับ quest นะมันน่าสนใจจริงนะครับผมโอเคกลับมาหามนุษย์ต่างดาวปิ๊บปิ๊บนะผมก็กดคุยไปหลังจากส่งจดหมายเรียบร้อยแล้วนะผมก็บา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 แล้วก็ได้รางวัลเป็นหนึ่งร้อยเหรียญต่างดาวนะผมดูโฆษณาคูณสามเป็นสามร้อยเหรียญนะครับผมจัดไป สามร้อย เหรียญนะครับผมสำหรับ เอ็น พี ซี มนุษย์ต่างดาวปิ๊บปิ๊บนะผมสามารถทำ quest ได้แค่หนึ่งครั้งต่อวันเท่านั้นนะครับผมและถัดมาผมข้างๆกันเลยผมเดินมานี่เลยผมถ้าออกจากรถไฟใต้ดินก็เดินตรงขึ้นมาตรงนี้เลยผมนี่ครับผมจะพบกับน้องหมาแฟรงลินนะผมซึ่งมากับเอออีเวนต์ตัวนี้เช่นกันนะผมกดคุยเข้าไปเลยนะผมเราจะสามารถได้ของรางวัลเป็นเหรียญต่างดาวเช่นกันนะผมหลังจากส่ง quest เสร็จนะผมซึ่งน้องหมาเขาก็จะเออให้อาให้หาอาหารมาให้นั่นแหละครับผมสำหรับน้องหมาคนนี้เออเป็นสายกินนะครับผม อันนี้เขาอยากได้สับปะรดสับปะรดสับปะรดนะผมก็ไปซื้อได้ที่มาร์ทนะผมไปเน่สับปะรดอันนี้เลยนะผมสำหรับใครที่หาสับปะรดอันนี้อยู่นะผมก็จะอยู่บริเวณในมาร์ทนะผมแล้วก็เป็นแผงเออสับปะรดแล้วก็อ่าสตรอเบอรี่แล้วก็เออองุ่นแล้วก็องุ่นเขียวอ่าน่าใช่นะครับผมเออใช่ไหมเออใช่ดีไหมนี่มันมันก็บอกอยู่นี่ไง โอเคมาส่ง quest กันครับผม รางวัลก็คือเหรียญต่างดาวหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนั่นเองดูโฆษณาคูณสามด้วยนะจ๊ะอย่าลืมโอเคเป็นสี่ร้อยห้าสิบเหรียญนะครับผมและทั้งหมดนี้ก็คือวิธีฟาร์มเหรียญต่างดาวให้ได้เยอะเพื่อมาแลกของในกิจกรรมอันนี้นะครับผมถ้าใครที่แบบว่าอยากได้เยอะๆอยากได้รางวัลปิดท้ายไวๆนะผมก็ขยันทำตามที่ผมบอกนะผมแล้วเราก็จะได้เออเยอะๆแบบผมนี่แล้วผมนี่บอกเลยนะว่ายังไม่ได้กดสักอันเลยนะผมหมายถึงว่ายังไม่ได้แลกสักอันเลยผมดองเอาไว้ไม่รู้ว่าดองทำไม นะครับผมก็จะเห็นว่าผมมีเยอะมากนะผมเกือบ เจ็ดพัน เหรียญเลยนะครับเนี่ยก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อใครหลายคนนะผมเผื่อแบบว่าบางคนไม่รู้ว่าแบบว่ามันมี เอ็น พี ซี ตรงนู้นด้วยนะหรือว่ามีตรงภารกิจรายวันด้วยนะอะไรอย่างนี้นะผมก็เอามาบอกนะผมสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะผมก็สำหรับใครที่รู้แล้วนะผมก็รู้บวกรู้เป็นรู้มากนะครับผม ก็หวังว่าทุกคนจะได้รางวัลปิดท้ายกันทุกคนนะครับผมเย้อย่าลืมแลกกันด้วยนะทุกคนขยันเข้ามาทำทุกวันนะผมรับประกันว่าทุกคนจะได้รางวัลปิดท้ายกันอย่างแน่นอนนะผมย้ำว่าทุกวันนะครับผมอ่า ก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็มีอะไรอยากจะสอบถามนะสามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะผมบอกว่าผมบอกเลยว่าผมอ่านทุกเมนต์แน่นอนทุกคนบอกเลยโอ้โห แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับผมด้วยนะผมเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆนะมันจะได้แบบว่าแจ้งเตือนนะว่าแบบว่าเออคนดังลงคลิปแล้วอะไรอย่างงี้ <laughs> เดี๋ยว <laughs> นะครับผมก็นั่นแหละนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ see you แลกของแป๊บ เดี๋ยวสิ ลืมแลกแผงขายอันสุดท้าย <laughs> อ่า แผงขายอันนี้แหละ ที่ใช้ส่ง quest เจ้าหน้าที่ เอ็ม เจ นะครับผม